ค่ะ ต่อมาเป็นการบันทึกรายการค้าของวันที่ 20 มกราคมนะคะ รับคืนน้ำมันเครื่องจำนวน 1 แกลลอน จากบริษัทคาริน่าเทรดดิ้งจำกัด อ้างถึงใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิงนะคะ SI 0001/00003 และออกใบลดหนี้ให้ลูกค้านะคะ จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ นั่นคือเราต้องทำการออกใบลดหนี้ให้ลูกค้านะคะ กลับมาที่โปรแกรมนะคะ ให้เราคลิกที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ กดปุ่ม Workflow นะคะ คลิกที่ใบลดหนี้สินค้านะคะ เลือก 1.5 ใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ โปรแกรมนะคะจะขึ้นเล่มเอกสารเลขที่ 0001 ใบลดหนี้ค่าสินค้าเงินเชื่อให้นะคะ ให้เราคลิกที่โอเคค่ะ เราจะทำการเพิ่มรายการนะคะ โดยการกด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ โปรแกรมจะ running ให้นะคะ ให้เราเปลี่ยนตรงวันที่เอกสารค่ะ เป็นวันที่ 20 นะคะ ทับ01ค่ะ ทับ58ค่ะ คลิกโอเคค่ะ ลูกค้ารหัสนะคะ ให้พิมพ์จุดแล้ว Enter ค่ะ เราได้รับคืนนะคะ จากบริษัท คาริน่าเทรดดิ้งจำกัดนะคะ ให้คลิกที่รหัสลูกค้า C-02 ค่ะ เสร็จแล้วกดเลือกนะคะ โปรแกรมจะแจ้งยอดหนี้ขณะนี้ให้นะคะ ให้เราคลิกที่โอเคค่ะ โปรแกรมจะให้เรา confirm นะคะ การใช้รหัสสาขาในรายงานภาษีนะคะ ให้กด yes ค่ะ ในช่องค้นหาเอกสารอ้างอิงนะคะ ให้เราเปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ เพื่อทำการแก้ไขนะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าต่างให้แก้ไขนะคะ เราก็พิมพ์จุดในเลขที่ภายในค่ะ ค่ะ ให้เราเลือกเลขที่อ้างอิง SI 0001/00003 ตามโจทย์นะคะ เราคลิกเสร็จแล้วให้กด Enter เลือกค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นจะดึงข้อมูลมาให้นะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการลดจำนวนใช่หรือไม่นะคะ ให้เราตอบ yes ค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมา 2 รายการนะคะ แต่ว่าเราได้รับคืนแค่น้ำมันเครื่องรถยนต์นะคะ เพียงแค่ 1 แกลลอนนะคะ เราก็แก้จำนวนนะคะ เป็น 1 แกลลอนค่ะ เปลี่ยนเป็น 1 แล้วกด Enter นะคะ คลิกโอเคค่ะ เสร็จแล้วรายการที่ 2 นะคะ ให้เราทำการลบสินค้าค่ะ นั่นคือกด F3 นะคะ ลบสินค้านะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลือเพียงรายการเดียวนะคะ ก็คือน้ำมันเครื่องรถยนต์ 1 แกลลอน 1,700 บาทนะคะ รวมมูลค่าแวตนะคะ 119 บาท ยอดรวมสุทธิ 1,819 บาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด F10 บันทึกค่ะ เสร็จแล้วโปรแกรมจะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ก็คือเดบิตสินค้ารับคืนและส่วนลด 1,700 บาท เดบิตภาษีขาย 119 บาท และเครดิตลูกหนี้การค้าออกนะคะ 1,819 บาท ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ ให้กด F10 บันทึกค่ะ ณ ที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ ให้กด No ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราไม่มีการคีย์รายการใดต่อนะคะ ให้กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการลดหนี้ขึ้นมา 1 รายการแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการบันทึกรายการค้าของวันที่ 20 มกราคมค่ะ